สวัสดีครับ FC ครับ
มื้อนี้มาแล้วเด้อฮานอยพอลี่ เพิ่นกำลังเฮ็ดแล้วใหม่ๆก็ เพิ่นสิให้ตัวใดมื้อนี้จั่งไปเบิ่ง มีตัวมักบ่มื้อนี้มื้อวานนี่ก็เข้า เลขเด่นเลขวิ่งเพิ่นเข้าหมดซุน้อยน่ะที่ว่าเพิ่นให้วิ่งแหม เลขผู้ใดมักวิ่งมักแล่นมันเข้าซุมื้อ แต่ว่าเลขจับคู่เพิ่นก็เข้าหลายคู่อยู่เมื่อวานเข้าหลายน้อยอยู่ แต่ว่า FC ผู้เขาเจ้าเล่นประจำเขาเจ้าก็มันเขาเจ้าซื้อซุมื้อ เพิ่นกำลังเขียนอิหยังบ่ทันแล้วบ่ เอามาโซ่แม่เลข <laughs> พ่อใหญ่นี่มาถ่ายแล้วนั่งเฉย
อ๋อ
อันของมื้อวานนี่แหม โซ่ของมื้อวานแหน่แล้วก็ของใหม่
งานเมื่อวานที่ผ่านมาครับมันมาตรงกับไอ้ ลาว
เราเอาลงอีก
พัฒนาก็บอกอยู่เรื่อยอยู่ว่าถ้ามื้อใดตรงลาวพัฒนา
นี่
มันสิออกลาวพัฒนานำเด้อครับเด้อ
ยับลง เอาลงใต้
มันสิออกลาวพัฒนานำบอกทุกเที่ยทุกเที่ยมันก็ออกทุกเที่ยคือว่านั่น
มันออกลาวพัฒนา 60เนาะ
แต่ผู้อันนั้นแท้ๆก็เอาบ่เป็นดอก
บัดนี้ลาวก็มาออกอีกที่36ก็อยู่ในนี่ออกทั้งไทยทั้งลาวเด้อว่า มันก็บอก FC อยู่ว่าชุด
ไทยก็ 06แหม
รวมมันมักสิไปออก
06จับคู่ไว้อยู่
ลาวมันออกอีหลีนั่นบ่
เนี่ยชุด
อันนี้เป็นชุดเจาะอ๋อ เข้าหลายน้อยอยู่ตัวนี่เข้าลาวสตาร์71ยับลงอีกจักหน่อยนะบ่เห็นเข้าลาวสตาร์71ขึ้นอีกนิดนึง เข้าลาวสตาร์71กาชาด21ปกติ48เลขเด่นก็เข้า แทบทุกน้อยเนาะ
ครับ เอามาเบิ่งของใหม่ดีกว่า มื้อใดตรงกับลาวพัฒนาอย่าลืมเอาไปซื้อเด้อครับเด้อมันนั่นนี่อยู่
มื้อใดมีลาวมันสิไปออกลาวนะ
มันมักออก
มันออกตลอดนะเบิ่ง เมื่อวานนี่ก็เข้า36เนาะเมื่อวาน
ไทยมันตรงกับไทยพร้อมไทยก็ยังไป06อีกอยู่
เลขออกเมื่อวานมีแต่หลักหก บ่ว่าไทยว่าลาว <laughs> ไทยก็ 16
ผัดเล็งใส่เลขเก้าเพราะว่า มันเป็น69เนาะบัดใดเขาบ่เอาตัวหน้า
มันยาลีเพิ่นเอาลาวมาใส่
โอ้ คันเล็งใส่แต่ 6นี่ถูกหลายอยู่
39เมื่อวานมันออก36เนาะลืมกลับหัวมาของเพิ่นเพิ่นเอามาใส่
บ่แม่น 36ก็มีแต่ว่ายังบ่เอาเลือกเอาเก้า
เพิ่นเอา 39นะ
ทั้งๆที่สองตัวหน้าให้ซื้อเอาโลดเดะเนาะ
มันออก3 3 6 3 3 6 2 6เนาะเมื่อวานแต่6เนาะ เมื่อวานนี่มีแต่6ไทยก็6 16บัดนี้ เลขก็ยังมาอีก06อีกมีแต่6 แม่เมื่อวาน
อันนี้ของมื้อนี้ติ
อันนี้ของมื้อนี้ของวันที่3มื้อนี้ แซงลงเบิ่งตัวละบาท2บาทอยู่นั่นนะ
อ้าวเนาะ ไปเอาเงินเขากันเลยค่ะ
ฮะ อันนี้ของอันมือวันที่3ครับ
อันนี้เป็นชุดร่วม นับลงอีกจักหน่อยเป็นของชุดร่วมวันที่3ของมื้อนี้นะคะ ลาวสตาร์เฉพาะกิจกาชาดมี0741จับคู่4017 4710พิเศษปกติ VIP 8592จับคู่98 25 95 28เบิ้ล7722นะ
เบิ้ลนี่ก็มาดีนะครับได้ช่วงนี้
722
เบิ้ลนี่ออกมาเรื่อยๆคือกัน
มื้อนี้ละเบิ่น 77มาแล้วนี่
เนาะ เมื่อวานนี้ก็เห็นมันเบิ้ล 88ไป
มักอยู่นี่
มาเบิ้งชุดไอ้เจาะเฉพาะน้อยครับ
ชุดจอบ่ได้อ่านให้นะคะตาไล่ <laughs> อันนี้เป็นชุดจับเองเพิ่นว่าสีแดงๆ FC ผู้ใดมักตัวใดก็คัดเอาในนี้เนาะถ้านังเทียมันก็เข้า3 ตัวแถวนี้
แต่คันเล่นเฉพาะน้อยอีหลีนี่คือ
อันนี้เป็นชุดเด่น
ได้ซุมื้อ
เอาเลขเด่นเลขวิ่งนี่ไปเล่น
เพิ่น
ได้ซุมื้อติ
ครับในซุมื้อคันเลขเด่นเลขวิ่ง
อันนี้เลขเด่น ผู้ใดมักตัวใดก็จับเอาในนี้ มันเข้าแทบทุกน้อยมันเป็นอันนี้ อันนี้ก็ผู้ใดมักตัวใดก็เลือกจับเองนี่มันสีแดงๆแคปหน้าจอไว้ได้ค่ะบ่ได้อ่านให้ตาลายแล้ว แคปหน้าจอไว้ ลงได้ปวดแขนเอาลงได้ เมื่อวานนี่ก็มีผู้โชคหมานบ่เนาะ ลาวทั้งไทยมีแต่6เนาะเมื่อวาน
มีทั้งหกทั้งนั่น
0616บัดมาลาวพัฒนาก็ยังมา 3626อีกเซ้ย
อันบอกคนตุ๋ยส่งไปให้ก็บ่ส่งไปให้จักเที่ย
จากเริ่ม
คุณตุ๋ยกับคุณตุ๋ยเสียเส้น
น้อย
เมื่อวานไปถ่ายคลิปจน
เสียเส้น
เสียเส้นแต่
ค่ำ
เบิดทุกคนนั่นล่ะ
น้ำเลข เมื่อใดก็เสียเส้นแต่น้ำเลขล่ะคุณตุ๋ย
ไปถ่ายคลิปมึง
โอ้เสียเส้นซุมื้อข่อยก็คือกัน
เอาถ่ายออก
เขาบอกอันนึงข่อยไปตามอันนึง
ไปถ่ายคลิปเบิดมือบ่เห็นแต่ว่าเพิ่นยายรวยพาเรียนตำหน้าตำหลังอยู่บ่ได้ถ่ายหยัง
นี่แหละเพราะมันบ่ได้เงินนั่นน่ะเนาะ
นั่นน่ะถ่ายเอาแล้วจะมักคู่ใด
บ่ว่าท่านได้นั่นดอกเดียวข่อยห้างเที่ยวข่อยถ่ายไปแล้วข่อยก็บ่ได้เล่นห้างเที่ยวก็เลย
ถ่ายดู
ยากนั่นนี่แม่นถ่ายไปเบิ่งซื่อ เบิ่งมันสิเข้าบ่
จ้ามื้อนี้ FC มักตัวใดเอาก็คัดเอาไปคัดสรรเนาะ เข้ากับความฝันเจ้าของบ่นี่ว่าอีหยังก็เบิ่งเอาอยู่ในนี่ล่ะ FC ผู้เขาเจ้ามักเล่นเขาเจ้าได้ซุมื้อ เขาเจ้ามีทุนเนาะ ของก็ซื้อตัวละ2 บาท3บาทคันบ่ซื้อแต่ละงวดก็เซาไป
แม่น พอเด้เนาะ
เพิ่นเล่นซุมื้อแหม เขาเจ้าเล่นซุมื้อซุมื้อเขาเจ้าก็สิเอาไปวิ่งไปรูดเนาะซุเจ้ามักเล่นแหม เขาเจ้าก็ว่าถูกซุมื้ออยู่เห็นคอมเมนต์มา FC ผู้เขาเจ้าเคยเขาเจ้าก็จับทางได้
ไอ้ได้เออ
น้ำประปาเปิดไว้แต่หดผักเพราะว่ามันไหลค่อยเขาก็ เปิดใส่ถังไว้ยามมันก็เพิ่นก็เอาบัวหิ้วย่าง
คือดี
สายยางมันบ่พอสิไหลมันยืนบ่นั่นมันจะเอาบัว กะหล่ำก็สิบ่งลงคักแล้วบ่อันนั้นบ่ได้เอาหยังใส่เนาะ ถ้าเจ้าหาขาบ่งยามคืนเด้ สายโคมไตบ่ง บ่ค่อยได้เบิ่ง
มาแล้ว
มง
เอาเบิ่งคุณตุ๋ย
มาเนาะมาค่ะเอาโชว์อีกเทื่อนึง
ก็บอกให้ไปเปิดประตูให้ซุมื้อ
ค่ะ อันนี้เป็นชุด
เออ
รวมของวันที่3นะคะแคปหน้าจอไว้ยับลงอีกจักหน่อยนะอย่างนี้มันสูงพอดีค่ะ ชัดเจนค่ะแคปหน้าจอไว้ชุดรวมน้อยวันที่3เนาะค่ะ ค่ะมักตัวใดก็จัดบ่มักก็ผ่านๆเนาะค่ะ
ฮะ
ลงเอาไม้จุกโล
ไปเอาไปเปิดโรงเรียนหมดเลยเขามาเล่นน้ำมันคุณตุ้ย
อันนี้เป็นชุดเจาะเนาะค่ะ ชุดเจาะ
ไปเปิดห้องให้ครู
ค่ะ บ่ได้อ่านให้แคปหน้าจอไว้ชุดจับเอง
เขามาเอาเอกสาร
อันนี้ก็เป็นเลขวิ่ง เลขเด่นเพิ่นเนาะค่ะแถวนี้ ค่ะ แคปหน้าจอไว้บ่อ่านตาลายแล้ว
โอ้ยนักเลงแท้เหรอ
นักเล่นขนาดเลยเว้าให้ก็เลยเฮีย
เอาบ่ได้อ่านให้ FC แคปหน้าจอไว้มันหลายมันตาลายเนาะตัวน้อยๆเนาะ
โอ้ย
แคปหน้าจอไว้เพิ่นก็ซูมเบิ่ง อยากเห็นตัวใหญ่ก็ซูมเบิ่งก็สิเห็นตัวบักใหญ่นึงเอาค่ะ FC ก็เพิ่นก็ เบิ่งมาโดนแล้วเพิ่นจะฉลาดอยู่เนาะค่ะ
อันยามันคือว่าขึ้นจักเที่ยหึเอายาฆ่าหญ้าขึ้น
ค่ะ บ่แล้วเพิ่นก็หาโรคถอนบ่ได้ให้มันขึ้นค่ะ
ฮะ
เอาให้ FC โชคๆมันๆเด้อพ่อใหญ่ลี่มัน
หญ้ามันคือว่าขึ้นจักเที่ยนะถ้ามาเงิดแท้
FC โชคๆมันๆกับชุดฮานอยพอลี่ชุดเจาะชุดร่วม ค่ะ เอาโชว์ดู โชว์จักเทื่อ
ตัวสุดท้าย
อีอันอีอัน
ยับลงอีกจักหน่อยนะ
อีหยังก่อน
ค่ะแคปหน้าจอไว้เด้อค่ะชุดร่วม
คุณตุ๋ยอัน เราสิว่าอีหยังก่อนอันเราสิว่าอีหยังก่อนอันหมอรวย
ลง
อัน
ค่ะ
อีหยังก่อน
ปิดเลยก็ได้ปิดเลย
ลง
ซื้ออีหลีเล่า
ก็ได้
ค่ะเอาให้ FC โชคๆมันๆบ่ทันได้พอ8นาทีอยู่เดียว
อีหยังก่อน
ค่ะโชว์กันใหม่เพราะมันได้ไปเที่ย
เราสิว่าอีหยังก่อน
ค่ะอันนี้เป็นชุดเจาะเนาะค่ะแคปหน้าจอไว้เด้อค่ะ
ที่เราไปเน็ตพิมพ์ไปทายเขาน่ะทายคนน่ะ
ค่ะ ค่ะแคปหน้าจอไว้มักกะจัดบ่มักกะผ่านๆเนาะค่ะ
เออ
อย่าลืมเลขเบิ้ลนะครับเด้อเบิ้ลออกดีๆช่วง
พอ
บ่
นี้
ค่ะให้ FC โชคๆมันๆเด้อมื้อนี้ซื้อตัวใดก็ให้ถูกเนาะ
เราสิว่าอีหยังอันซื้อว่าอีหยังก่อนซื้อเรา อันที่อัน
3ตัวแตก 2ตัวแตกให้เฮงๆปังๆ
อีหยังก่อนซื้อมันน่ะนะ
ให้
เออเออ
โชคๆมันๆลงทุนหน่อยๆก็ให้ได้มาหลายๆ
ไปทาย อยู่บ้าน
ค่ะ ให้มันๆทุกผู้ทุกคน FC
ขี่รถมาบางหันไปทายเด็กหน่อย
สวัสดีค่ะ